สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สามทับสี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูอ้อยในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่า ชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูได้เฉลยการบ้าน อ่า ครั้งที่แล้วให้นักเรียนไปแล้วในชั่วโมงโฮมรูมนะคะ อ่า คนที่เข้ามาโฮมรูมนะคะ บางคนอาจจะดูไม่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้ได้ ส่วนคนที่ไม่ได้เข้ามาโฮมรูมก็สามารถเข้ามาตรวจได้นะคะ อ่า คุณครูอ้อยไม่ได้เฉลยทั้งหมดนะคะ จะทำการสุ่มนะคะ สุ่มเฉลยเป็นหน้าๆไปนะคะ อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ เป็นการทบทวนเรื่องของการคูณนะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่า หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ เขาจะแสดงจำนวนกลุ่มมานะคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ย อ่า คุณครูอ้อยให้เป็นจำนวนถาดแล้วกัน ถาด อ่า ลูกอมเนาะ มันจะมีทั้งหมด สอง ถาด เพราะฉะนั้นจำนวนกลุ่มของเราก็คือ สอง นะคะ คราวนี้จำนวนสมาชิกคืออะไร จำนวนสมาชิกก็คือจำนวน อ่า ลูกอมหรือทอฟฟี่ที่อยู่ในแต่ละถาด อ่า ซึ่งก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ในหนึ่งถาดก็จะมีอยู่สี่อัน อันนี้ก็เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของเราก็คือ สี่ เพราะฉะนั้นผลคูณนะคะ ผลคูณก็คือ สอง คูณ สี่ นะคะ ผลคูณคือเอา สอง ไปคูณกับ สี่ เพราะฉะนั้น สอง สี่ เป็น แปด นะคะ คำตอบตรงนี้ก็คือ แปด นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกเราจะเขียนได้อย่างไร ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกก็คือจำนวนสมาชิก อ่า จำนวนสมาชิกคือตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เอามาบวกกันกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ สี่ บวก สี่ ก็คือเอาจำนวนสมาชิกมาบวกกัน สอง ครั้งก็คือจำนวนกลุ่มนั่นเองนะคะ อ่า เราก็จะเขียนได้ว่า สี่ บวก สี่ นะคะ ซึ่ง สี่ บวก สี่ มีค่าเท่ากับ แปด นั่นเองนะคะ อ่า ส่วนประโยคสัญลักษณ์ของการคูณเราก็คือเอาจำนวนกลุ่มคูณด้วยจำนวนสมาชิก นั่นก็คือ สอง นะคะ อ่า สอง คูณ สี่ สอง สี่ ก็คือ แปด อ่า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่า ข้อต่อไป นักเรียนสังเกตเห็น อ่า หนึ่ง อ่า กล่องผลไม้นะคะ สอง สาม อ่า สี่ ห้า ซึ่งมีทั้งหมด ห้า กล่อง นั่นคือจำนวนกลุ่ม นักเรียนก็ใส่ลงไปเลย ห้า จำนวนสมาชิกก็คือจำนวนส้มที่อยู่ในกล่องแต่ละกล่องนี่ไงคะ กล่องหนึ่งก็จะมีอยู่ สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกก็คือ สาม นะคะ ผลคูณก็คือเอาห้าไปคูณสาม ห้า สามเป็นอ่า สิบห้านะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวกได้อย่างไร เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของการบวกแต่ละกล่องอ่าแต่ละกล่องก็มีอยู่สามใช่ไหมคะ สามบวกด้วยสามอ่ะเอาใหม่นะคะ สามบวกด้วยสามบวกด้วยสามบวกด้วยสามแต่ละกล่องใช่ไหมคะ เราก็เขียนได้เลยอ่ะสามบวกสามบวกสามบวกสามนะบวกกันห้าครั้งนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณง่ายมากเลย ก็เอาจำนวนกลุ่มมาคูณกับจำนวนสมาชิก นั่นก็คืออ่าเอาห้าไปคูณกับสามซึ่งสาม ห้าก็สิบห้าเห็นไหมคะ ยากอ่ะข้อต่อไปนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นกล่องรูปหัวใจอ่ามีทั้งหมดกี่กล่องอ่ามีทั้งหมดสามกล่องนะคะสามกล่องนั่นก็คือจำนวนกลุ่มก็คือสามกลุ่มนะคะ ในแต่ละกล่องมีหัวใจอยู่กี่ดวงอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเห็นไหมคะ ในแต่ละกล่องจะมีรูปหัวใจอยู่สี่ดวง เพราะฉะนั้นสี่ดวงนั้นคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มแล้วก็ใส่ลงไป ผลคูณ ผลคูณก็คือเกิดจากการเอาสามไปคูณสี่ สาม สี่เป็นเท่าไหร่คะ เออ สาม สี่ สิบสอง แล้วก็ใส่ไป ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกเขียนได้อย่างไรอ่าประโยคสัญลักษณ์ของการบวกก็คืออ่าเราก็เอาจำนวนสมาชิกอ่าจำนวนสมาชิกในแต่ละกล่องอ่ากล่องแรกก็คือเท่าไหร่คะ กล่องแรกก็คือสี่กล่องที่สองคือสี่กล่องที่สามก็คือสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเนี่ยจำนวนสมาชิกมาบวกกันนะคะ ก็คือสี่บวกสี่บวกสี่อ่าบวกกันสามกล่องหรือบวกกันสามครั้งนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ เราก็เอาจำนวนกลุ่มคูณด้วยจำนวนสมาชิกนะคะสาม สี่เป็นสิบสองเพราะฉะนั้นคำตอบเหมือนกันไม่ว่าจะบวกหรือจะคูณนะคะ นั่นคือความสัมพันธ์ของการบวกและการคูณนะคะอ่ะต่อไปไปดูที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคราวนี้หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเขาให้เป็นรูปภาพมา แต่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเขาจะให้เป็นโจทย์ปัญหามานะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าเงาะเจ็ดกระจาดกระจาดละสี่ผลจะมีเงาะทั้งหมดกี่ผล เพราะฉะนั้นจำนวนกลุ่มก็คือจำนวนกระจาดนะคะ ก็คือเจ็ดนะคะจำนวนสมาชิกก็คือจำนวนเงาะอ่าที่อยู่ในแต่ละกระจาดอ่าเงาะหนึ่งกระจาดจะมีอยู่สี่ผล เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกก็คือ สี่นะคะ เพราะฉะนั้นผลคูณคืออะไรล่ะคะ ผลคูณก็คือเจ็ดคูณสี่อ่า เจ็ดสี่เป็นเท่าไหร่คะ อ่า เจ็ดสี่ อ่า ยี่สิบแปดนะคะ เราจะสามารถ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวกได้อย่างไร อ่า เราก็เอาจำนวนสมาชิก อ่า มาบวกกันนะคะ กี่ครั้งคะ เจ็ดครั้งนะคะ ก็คือเจ็ดกลุ่มก็คือเจ็ดกระจาดนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ห้า อ่า หก อ่า เจ็ด ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณทำอย่างไร ก็คือเอา เจ็ด คูณด้วย อ่า สี่ นะคะ แค่นั้นเอง ไม่ยากนะคะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ โจทย์เขาให้มาก็คือ นกห้ากรง กรงละสิบตัว เพราะฉะนั้น นกห้ากรง ห้า ก็คือจำนวนกลุ่มค่ะ อ่า แต่ละกรงมีนกอยู่สิบตัว เพราะฉะนั้น สิบ ก็คือจำนวนสมาชิกนะคะ ผลคูณก็คือ ห้าคูณสิบ ห้าคูณสิบ ได้เท่ากับ อ่า ห้าสิบ นะคะ อ่า เดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกเขียนได้อย่างไร เขียนได้ยังไงคะ เราก็เอาจำนวนสมาชิก จำนวนสมาชิกก็คือ สิบ ใช่ไหมคะ อ่า สิบ บวก สิบ บวก สิบ บวกกันกี่ครั้ง ห้า ครั้ง นั่นก็คือจำนวนกลุ่มใช่ไหมคะ บวก สิบ สิบ บวกกัน ห้า ครั้งก็คือ ห้าสิบ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณเขียนอย่างไร ก็เอาจำนวนกลุ่ม จำนวนกลุ่มก็คือ ห้า คูณด้วยจำนวนสมาชิกก็คือ สิบ เพราะฉะนั้นก็คือ ห้า คูณ สิบ อ่า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อที่ สิบ นะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะ คุณครูสุ่มเอามาตรวจให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า คุกกี้ถุงละ สิบ ชิ้น อ่า โดนหลอก โดนโจทย์หลอกละ คุกกี้ถุงละ สิบ ชิ้น มีคุกกี้ สาม ถุง บางคนอาจจะเอา สิบ เป็นจำนวนกลุ่ม อาจจะเอา สาม เป็นจำนวนสมาชิก ซึ่งไม่ใช่นะคะ เราต้องมาพิจารณาตรงนี้ คำว่าถุงละ นี่ คำว่า สาม ถุง เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านโจทย์ เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ อ่า วิเคราะห์ออกมาว่าเขากล่าวถึงอะไร กล่าวถึงคุกกี้ใช่ไหมคะ คุกกี้มีอยู่ สาม ถุง เพราะฉะนั้น สาม ถุงนี้คือจำนวนกลุ่มค่ะ นักเรียน สาม คือจำนวนกลุ่มนะคะ ในแต่ละถุง คุกกี้มีอยู่ สาม ถุง ในแต่ละถุงมีอยู่ สิบ ชิ้น เพราะฉะนั้น สิบ คือจำนวนสมาชิก อ่า เพราะฉะนั้นผลคูณก็คือ สาม คูณ สิบ ได้เท่ากับ สามสิบ อ่า บวก ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกเขียนอย่างไร ก็คือเอาจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มมาบวกกัน อ่า สิบ บวก สิบ บวก สิบ ก็คือจำนวนคุกกี้สามถุง ก็คือบวก สิบ สาม ครั้ง ใช่ไหมคะ อ่า ง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณก็คือเอาสามมาคูณ สิบ อ่า เห็นไหม ไม่ยาก สาม คูณด้วย สิบ อ่า นี่คือการเฉลยการบ้านนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วคุณครูให้ ให้ไปหลายหน้านะคะ แต่ว่าคุณครูจะสุ่มออกมาเฉลยให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันอยู่ด้วยกัน สี่ เรื่องนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย อ่ะ เรื่องแรกก็คือ การคูณด้วยหนึ่ง อ่า เรามาดูเลย การคูณด้วยหนึ่งเป็นอย่างไร เขาบอกว่า จำนวนใดก็ตามแต่ อ่า ที่มาคูณกับหนึ่ง หรือหนึ่งไปคูณกับจำนวนใดก็ตามแต่ มันจะได้เท่ากับ ตัวของมันเอง หรือได้เท่ากับจำนวนนั้นๆที่มาคูณ อ่า อีกหนึ่งรอบนะคะ จำนวนใดที่นำมาคูณกับหนึ่ง หรือหนึ่งไปคูณกับจำนวนใดก็แล้วแต่ ผลคูณที่ได้จะได้เท่ากับจำนวนนั้นๆ หรือพูดง่ายๆก็คือได้เท่ากับตัวมันเอง มันเป็นอย่างไร อ่ะ เรามาดูอย่างเช่น อ่ะ หนึ่งคูณด้วยสอง หรือ ห้าคูณด้วยหนึ่ง อ่า หรือ หกคูณด้วยหนึ่ง หรือ อ่า สิบห้าคูณด้วยหนึ่ง หรือ หนึ่งคูณด้วยยี่สิบสี่ อ่า หรือ แปดสิบห้าคูณด้วยหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนะคะ เขาบอกว่าจำนวนใดก็แล้วแต่ที่มาคูณกับหนึ่ง หรือหนึ่งไปคูณกับจำนวนใดก็แล้วแต่มันจะได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ จำนวนนั้นก็คือ อ่า อย่างเช่น อันเนี้ยก็คือข้อนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะเขียนเรียงเป็นข้อไว้แล้วกัน หนึ่ง อ่า สอง สาม สี่ อ่า ข้อห้า อ่า ข้อหก อ่า มีหกข้อนะคะ ตัวอย่างนะคะ หนึ่งคูณสองก็ได้เท่ากับ สอง เพราะนั้น สอง คือจำนวนที่มาคูณกับหนึ่งใช่ไหมคะ มันจะได้เท่ากับตัวของมันเอง ข้อต่อไปข้อที่สองคือห้ามาคูณกับหนึ่ง เพราะฉะนั้น จำนวนใดก็ตามแต่ที่ไปคูณกับหนึ่งก็จะได้เท่ากับตัวของมันเองก็คือห้า อ่า เพราะฉะนั้นหกคูณหนึ่งก็ต้องได้ ต้องได้เท่ากับหก สิบห้าคูณหนึ่งก็ต้องได้เท่ากับ อ่า สิบห้า หนึ่งคูณยี่สิบสี่ อ่า หนึ่งไปคูณกับจำนวนใดก็ตามแต่จะได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ยี่สิบสี่ นะคะ แปดสิบห้าไปคูณหนึ่งก็ต้องได้เท่ากับ แปดสิบห้า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป เรื่องเกี่ยวกับการคูณด้วยศูนย์อ่าเมื่อกี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการคูณด้วยหนึ่งไปแล้วตอนนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการคูณด้วยศูนย์เขาบอกว่าอ่า จำนวนใดก็ตามแต่อ่าเห็นไหมขึ้นต้นคล้ายๆกันเลยจำนวนใดก็ตามแต่ที่นำมาคูณกับศูนย์หรือศูนย์ไปคูณกับจำนวนใดก็ตามแต่ผลคูณที่ได้จะต้องได้เท่ากับศูนย์นะคะเมื่อกี้ถ้าคูณกับหนึ่งจะได้เท่ากับตัวของมันเองหรือจำนวนที่เอาไปคูณแต่ตอนนี้คือ ถ้าเอาไปคูณกับศูนย์หรือศูนย์ไปคูณกับจำนวนใด ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ทันทีอ่า อย่างเช่นเมื่อกี้อ่าสองคูณศูนย์อ่า อ่าศูนย์คูณห้าอ่าศูนย์คูณแปด ยี่สิบสี่คูณศูนย์อ่าสิบห้าคูณศูนย์ อ่าเก้าสิบเก้าคูณศูนย์นะคะหรืออ่าหนึ่งร้อยอ่าคูณศูนย์อ่า มาทำทีละข้อนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะครูกำหนดข้อก่อนข้อหนึ่งข้อสอง สาม สี่ห้าหก อ่ะเจ็ดอ่ะนี่มีเจ็ดข้อจำนวนใดก็ตามแต่ที่มาคูณกับศูนย์เพราะฉะนั้น สองมาคูณกับศูนย์เขาบอกว่าจำนวนใดก็ตามแต่ที่มาคูณกับศูนย์มันจะมีค่าเท่ากับศูนย์ทันทีเพราะฉะนั้นสองมาคูณกับศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์ หรือเขาบอกว่า ศูนย์ไปคูณกับจำนวนใดก็ตามแต่ผลคูณที่ได้ก็จะต้องได้เท่ากับศูนย์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นศูนย์คูณห้าเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือศูนย์เหมือนเดิม ศูนย์คูณแปดก็ได้ศูนย์ ยี่สิบสี่คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ สิบห้าคูณศูนย์ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์นะคะ เก้าสิบเก้าคูณศูนย์ ศูนย์ หนึ่งร้อยคูณศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะคราวนี้ มันจะมีเทคนิคอยู่สมมุติว่าเขากำหนดจำนวนเยอะๆให้อ่าอย่างเช่น หนึ่งพัน เงี้ยอ่าคูณ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนระหว่างคูณหนึ่งกับคูณศูนย์ให้นะคะ หนึ่งพันคูณหนึ่งอ่า อ่า อ่าสองร้อยคูณหนึ่ง อ่า เก้า ร้อยอ่ะเก้าพันอ่าคูณหนึ่งอ่ะ หนึ่งคูณด้วย อ่า สี่ร้อย หนึ่งคูณด้วยอ่ะแปดร้อยอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างง่ายๆนะคะ อ่าเดี๋ยวกำหนดข้อให้ อ่าข้อที่หนึ่ง ข้อสองอ่ะข้อสามอ่ะข้อสี่อ่ะข้อห้าตัวอย่างมีทั้งหมดห้าข้อนะคะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่าอะไรที่คูณกับหนึ่งหรือหนึ่งไปคูณอะไรก็ตามแต่มันจะได้เท่ากับตัวของมันเอง อันเนี้ยคำตอบนักเรียนสามารถดูได้เลยว่าหนึ่งคูณ หนึ่งพัน ก็ต้องได้เท่ากับ หนึ่งพัน สองร้อยคูณหนึ่ง ก็ต้องได้เท่ากับ สองร้อย ถูกต้องไหมคะ แต่ในเนี้ย เนี่ยค่ะ ในนี้มันจะมีเลขศูนย์อยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลขศูนย์นะคะ มันจะอยู่ข้างหลังเนี่ย หนึ่งพัน ก็คือศูนย์อยู่ข้างหลัง สองร้อย คือศูนย์อยู่ข้างหลัง มันจะมีวิธีลัด วิธีลัดยังไง พอเราเห็นจำนวนแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราสามารถดึงศูนย์ออกมาได้เลย วิธีการดึงศูนย์เราจะไม่สามารถดึงมั่วๆออกมาได้นะคะอ่ะ นักเรียนสังเกตว่าศูนย์ตัวนี้อยู่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย เพราะฉะนั้นการดึงศูนย์เราก็ดึงออกมาเลย เรียงหน่วย สิบ ร้อย เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะคูณ เราก็แค่เอาหนึ่งไปคูณกับหนึ่งเท่านั้นเอง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ คำตอบก็เหมือนเดิมนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่คูณกับหนึ่งหรือหนึ่งไปคูณอะไรก็ตามแต่จะมีค่าเท่ากับตัวของมันเอง แต่อันเนี้ยคุณครูอ้อยจะสอนในวิธีลัดนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปตั้งคูณให้เสียเวลานะคะ ถ้าเราเห็นศูนย์เยอะๆ เราแค่ดึงศูนย์ออกมาแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองนะคะ สองร้อยคูณหนึ่ง อ่า สองร้อยคูณหนึ่ง เราก็ดึงศูนย์ออกมาเลย ศูนย์อยู่หลักหน่วยหลักสิบ อ่า สองตัวหน่วย อ่า เดี๋ยวขออภัย อ่ะ หน่วยสิบ เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือก็คือเอาสองไปคูณหนึ่ง หรือหนึ่งคูณสอง ก็จะมีค่าเท่ากับสอง เห็นไหมคะ คำตอบเหมือนเดิม อ่า มาดูข้อที่สาม เก้าพันคูณหนึ่งนะคะ มีศูนย์อยู่สามตัวก็คือหน่วยสิบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ดึงออกมาเลยค่ะ อ่า หน่วยสิบร้อย เพราะนั้นเหลือตัวสุดท้ายก็คือเอาเก้าไปคูณหนึ่งใช่ไหมคะ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นหนึ่งคูณสี่ร้อยก็ต้องได้เท่ากับ อ่า สี่ร้อย หนึ่งคูณแปดร้อยก็ต้องได้เท่ากับแปดร้อย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้คุณครูอ้อยมีคำถาม อ่า เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ออกนิดนึง อ่า ลบออกนิดนึง ปึ๊บ อ่า คุณครูอ้อยมีคำถาม คำถามว่า สมมุติว่าคุณครูอ้อยกำหนด หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน อ่า สองร้อย อ่ะ เอ้ย หนึ่งหมื่นสองร้อย อ่ะ คูณด้วยหนึ่ง อ่ะ เมื่อกี้คุณครูบอกว่า ดึงง่ายมากเลยก็คือดึงศูนย์ออกมาไว้เลย นักเรียนสังเกตเห็นศูนย์มีกี่ตัวนักเรียนดึงออกมาไว้เลย อันเนี้ยคุณครูถามว่าเราเห็นศูนย์อยู่กี่ตัวคะ สามตัว เราสามารถดึงศูนย์ออกมาเรียงกันแบบนี้ได้เลยไหม ได้เลยไหมคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เราสามารถดึงศูนย์ออกมาเรียงแบบนี้ได้เลยไหมคะ ไม่ได้ การดึงศูนย์ออกมานะคะ เราจะไม่สามารถดึงมั่วซั่วออกมาได้เลย เราต้องดูด้วยว่าศูนย์ที่คุณจะดึงมาน่ะอยู่หลักไหน อ่ะ อย่างเช่น หนึ่งหมื่นสองร้อย ตัวนี้ เรามาดูก่อน ศูนย์ตัวแรกอยู่หลักหน่วย ดึงได้ ส่วนศูนย์ตัวที่สองอยู่หลักสิบ ดึงได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะดึงออกมาไว้ก่อนนะคะ ศูนย์ ศูนย์ เพราะฉะนั้น การคูณ การบวก หรือการลบ เราก็จะทำไปทีละหลักเหมือนกัน ก็คือเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน เพราะฉะนั้นเหมือนกันเลย เมื่อกี้เป็นวิธีลัด คือครูบอกว่าดึงศูนย์ออกมาไว้ อ่ะ ดึงได้ ถ้าคูณปกติก็เอาหนึ่งคูณศูนย์ ใช่ไหมคะ ได้เท่ากับศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์ตัวนี้ได้เท่ากับศูนย์ตัวนี้ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งคูณตัวต่อไปก็คือหลักร้อยก็คือคูณสอง หนึ่งคูณสองก็ได้เท่ากับสอง ถูกต้องไหมคะ ต่อไปก็เอาหนึ่งเนี่ยไปคูณตัวต่อไปก็คือหลักพัน ก็คือหนึ่งคูณศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ ตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งคูณหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ คำตอบนะคะ ก็คือเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ที่จะอธิบายก็คือเป็นวิธีลัดในการดึงศูนย์ออกมาเลย เราจะได้ไม่ต้องตั้ง อ่า การตั้ง โอ้ คุณครูขา ทำไมคูณเยอะจังเลยอ่ะ หนูจะตั้งคูณยังไงคะ นี่คือการตั้งคูณนะคะ ตัวตั้ง ตัวคูณ แล้วก็ผลคูณ เราไม่จำเป็นจะต้องมาตั้งคูณแบบนี้เลย เราใช้วิธีลัดแบบนี้เลยง่ายกว่านะคะ อ่ะ นี่คือหลักการง่ายๆนะคะ อ่ะ โอเค นักเรียนคงจะพอเข้าใจแล้วนะคะ นี่คือการสรุปการคูณอะไรก็ตามแต่ที่คูณกับหนึ่ง แล้วก็คูณกับศูนย์นะคะ อ่ะ เรื่องที่สามก็คือการสลับที่นะคะ และการเปลี่ยนหมู่ของการคูณ ลืมเรื่องของการเปลี่ยนหมู่ และก็การสลับที่ของการบวกไปหรือยังนะคะ อ่ะ เราก็จะใช้วิธีการเดียวกัน อ่ะ การสลับที่ของการคูณ ผลคูณจะเป็นยังไงนะ เปลี่ยนแปลงไหม อ่ะ มาลองดูกัน สองคูณหนึ่ง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสอง อ่ะ สองก็คือจำนวนกลุ่มใช่ไหมคะ หนึ่งก็คือจำนวนสมาชิกใช่ไหมคะ อ่ะ คุณครูจะลองเปลี่ยน อ่า เดี๋ยว อันนี้เอาใหม่ เอา เอาเลขหนึ่ง อ่ะ ลองลบ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบนิดนึง อ่า เปลี่ยนสีให้นักเรียนเห็นชัดเจนนะคะ เอา สอง คูณด้วย อ่า หนึ่ง อ่า จะเท่ากับ สอง เพราะนั้น สอง คือจำนวนกลุ่ม หนึ่ง คือจำนวนสมาชิก เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ อ่า ผลคูณของเขาคือได้เท่ากับ สอง คราวนี้คุณครูจะลองเปลี่ยนให้หนึ่ง อ่า ให้หนึ่งมาเป็นจำนวนกลุ่ม อ่า หนึ่งมาเป็นจำนวนกลุ่ม คูณด้วยจำนวนสมาชิกก็คือ สอง อ่า เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าการสลับที่ สองคูณหนึ่งได้เท่ากับ สอง และหนึ่งคูณสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็ต้องได้เท่ากับ สอง เหมือนเดิมนะคะ อ่า หรือว่า อ่า สี่คูณห้า อ่า สี่คูณห้า สี่ห้าเป็นเท่าไหร่คะ สี่ห้าเป็นยี่สิบ อ่า โอเค สี่ห้ายี่สิบ อันนี้คือ สี่ คือจำนวนกลุ่ม ห้า คือจำนวนสมาชิก อ่า เราจะลองสลับที่ดู เอา ห้า มาเป็นจำนวนกลุ่ม อ่า คูณด้วยจำนวนสมาชิก ก็คือ สี่ อ่า เราสลับที่กันใช่ไหมคะ ผลคูณก็ยังเป็นยังไงคะ ได้เท่ากับ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะคะ นี่คือการสลับที่ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าการสลับที่ของการคูณนะคะ ผลคูณหรือผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง อ่า เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเปลี่ยนหมู่บ้าง อ่ะ การเปลี่ยนหมู่ของการคูณ การเปลี่ยนหมู่ก็อย่างเช่น อ่ะ สมมติว่าครูอ้อยกำหนดให้ สองคูณหนึ่งคูณสาม อ่า เดี๋ยวกำหนดฝั่งนี้ อ่า กำหนดฝั่งนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ สองคูณหนึ่ง อ่ะ คูณสาม ใช่ไหมคะ เหมือนกัน การกำหนดหมู่นะคะ การกำหนดหมู่เราจะใช้วิธีการโดยการใส่เครื่องหมายอะไรคะ ลืมยัง เออ เครื่องหมายวงเล็บนะคะ อ่ะ หมู่แรกคุณครูจะกำหนดให้เขาก็คือให้สองคู่กับหนึ่ง อ่ะ หมู่ที่สองนะคะ คุณครูจะกำหนดให้หนึ่งคู่กับสาม เรามาดูว่าเมื่อเราเปลี่ยนหมู่ของการคูณ ผลคูณจะเท่ากันหรือไม่ ผลคูณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ อ่ะ สองคูณหนึ่ง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสอง เหลือตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้คูณก็คือสามใช่ไหมคะ เราก็ดึงเขาลงมาเลย อ่ะ สองคูณสามได้เท่ากับหก อ่ะ นั้นคำตอบฝั่งนี้คือหกละ นะคะอ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้างสองไม่มีคู่อ่าเราก็ชักสองลงมา ต่อไปตัวที่เราจะคูณตัวที่เราเปลี่ยนหมู่ก็คือหนึ่งคูณสามใช่ไหมคะหนึ่งคูณสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งคูณสามได้เท่ากับสามเพราะฉะนั้นเอาสองคูณสามได้เท่ากับหกอ่าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะสามารถสรุปได้ยังคะว่าการเปลี่ยนหมู่ของการคูณผลคูณหรือผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอ่าเพราะฉะนั้นสองหัวข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นการสลับที่ของการคูณหรือการเปลี่ยนหมู่ของการคูณผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะไม่ยากเลยอ่ะถึงวันนี้เราจะเรียนสี่หัวข้อจะเยอะไปหน่อยนะคะแต่ว่าเนื้อหาไม่เยอะเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เป็นการบ้านเลยแล้วกันนะคะอ่ะการบ้านนะคะการบ้านอ่ะหน้าไหนบ้างอ่ะก็จะมีหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะหนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะแต่ละหน้าไม่เยอะนะคะก็ให้นักเรียนไปทำให้เรียบร้อยนะคะก็เจอกันอีกทีก็วันศุกร์นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้ไม่ยากนะคะหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ